คือคุณชวนคิด เลือกตั้งครั้งที่แล้ว ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ผมก็บอกไป การจะไม่ใช่เรื่องง่าย เลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาปีที่แล้ว อารมณ์ของสังคมของประชาชนนะ คนเบื่อกับรัฐบาลจากรัฐประหาร จึงอยากให้มาคนใหม่ๆ ก้าวไกลได้คะแนนเป็นจำนวนมาก แต่การเลือกตั้งครั้งต่อไปเป็นการมองปกติ ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียง มีนายกพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้งเดินหน้าแก้ปัญหาประชาชน วันนี้ประชาชนเริ่มเห็นผลงานรัฐบาล เริ่มเห็นนโยบายต่างๆกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาอย่างช้าๆแต่เมื่อประชาชนเห็นประโยชน์จะยิ่งตอกย้ำความเชื่อ มั่นใจฝีมือของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย และจะไว้วางใจพรรคเพื่อไทยต่อไป ท่านผู้ชม คือต้องยอมรับ เลือกตั้งครั้งที่แล้วจุดศูนย์รอบไม่มีระเบิด อารมณ์ของพรรคเพื่อไทยคืออะไรเราต้องยอมรับ
สั่งเก็บเครื่องเสวย
ปรากฏว่ากลายเป็น
แต่ ข้าสั่งให้เจ้าเก็บเครื่องเสวยเดี๋ยวนี้
และจะได้การเข้า พรรคเพื่อไทยตั้งแต่ไทย ปรากฏเพื่อไทยไม่เคย
เรียกประชุมเสนาบดี พระพุทธเจ้าค่ะ
เป็นที่หนึ่งตลอด มีเลือกตั้งครั้งที่แล้ว ตอนที่ นายก ประชาชนอยู่ก้าวไกลก็ เลือกตั้ง
Banyong Rattanat Palace, also known as Thai Sa Palace, was established during the reign of King Phet Racha, the same year that he established his Ban Phu Luang dynasty in 1688 AD. The palace area was surrounded by water, and for this reason, this led to an adoption of French-style plumbing systems and fountain systems.
To the south of the pond was Pai Khao Tok, and this was where the king would relax, feed his fish with pop rice. And to the east, there was a roofless pavilion. This was the king's observatory, and this was called Pratinang Dudao. All these palaces and pavilions were connected by small bridges under which boats could maneuver around.
เดี๋ยวฉันคงต้องขอแยกตัวไปว่าราชการที่กรมทหารมหาดเล็กก่อนนะ แล้วพบกันที่พระที่นั่งสรรเพชญ
ขอรับ ท่านอาจารย์
ขอรับท่านอาจารย์ นี่ดูท่าทางยังไม่ได้หลับได้นอนเลยนะสิง
ใช่เพื่อน
ข้าวปลาก็คงยังไม่ได้กินเหมือนสีท่า
ตั้งแต่ออกจากเมืองตากมายังไม่ได้กินอะไรเลย
ไปกินข้าวกินปลาอาบน้ำอาบท่าซะก่อนเถอะ ไปนอนพักที่กองมหาดเล็กก่อน ค่อยเข้าเฝ้าประชุมเสนาบดี
เรื่องชุดเข้าเฝ้าไม่ต้องกังวลเลยฉันจะเตรียมให้เองจะได้ไม่ต้องย้อนกลับไปเอาที่เรือน แล้วนี่ยังไม่ได้แวะเรือนเลยสิท่าทั้งที่เป็นทางผ่าน
ใครจะแวะลงคอล่ะ
ทว่าคงไม่ใช่พิสินแล้วมั้ง จริงไหมครับคุณหลวงสิน ปะ
เกิดสงครามแล้วเจ้าค่ะ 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 คุณโขนเจ้าขาเกิดสงครามแล้วเจ้าค่ะ โอ้ยตายแล้ว เกิดสงครามแล้วเจ้าค่ะ คุณเท้านางเจ้าขาเกิดสงครามแล้วเจ้าค่ะเตรียมตัวรบแล้วนะเจ้าค่ะ
นี่นางสัง ไปให้พ้นหน้าข้าเลยนะไอ้นี่ชักจะเลอะเทอะใหญ่ละ
ไม่เลอะและก็ไม่เทอะนะเจ้าค่ะ ขอกราบเรียนเชิญคุณเท้านางเจ้าขาเนี่ยไปกราบบังคมทูลถามองค์พระเหนือเกล้าเองเถอะเจ้าค่ะ ภัยจะมาถึงตัวแล้วยังไม่กลัวอีก แปะ เกิดสงครามแล้วเจ้าค่ะ เกิดสงครามแล้วเจ้าค่ะ
ไปเก็บมา
เกิดสงครามแล้วเจ้าค่ะเกิดสงครามแล้วเจ้าค่ะ องค์สมเด็จพนมตื่นยังจ้าแม่คุณ
กำลังเสวยอยู่เจ้าค่ะคุณพระกำนัน
พาฉันไปเข้าเฝ้ามีราชการด่วนจะกราบทูล
เจ้าค่ะ
ฉันดีใจเหลือเกิน ที่มีเด็กเกิดใหม่ที่เรือนเจ้าคุณพิชัย ยิ่งเป็นเด็กผู้ชายด้วย จะได้มีทายาทสืบวงตระกูล โตขึ้นมา จะได้ช่วยกันรับใช้ชาติรับใช้แผ่นดิน
สมเด็จเพคะ หลานยังไม่มีชื่อเลยเพคะ อยากให้ทรงตั้งชื่อพระราชทาน ให้เป็นสิริมงคลแก่เด็กเพคะ
เอ๋ ชื่ออะไรดีล่ะ ชื่อทองหยิบก็แล้วกันนะฟังดูเป็นทองน่ารักน่าเอ็นดูดี เหมือนเกี้ยวทององค์นี้ไง ฉันฝากเกี้ยวทองนี้ไปรับขวัญลูกชายเจ้าไกรมันด้วยนะ
เพคะ
คุณพระกำนันนารีสังขอพระราชทานเข้าเฝ้าเพคะ
อ๋อนางสังมีธุระอะไรมาบอกข้า หรือแค่มาเยี่ยมเยียนกันเล่นๆ
พระอาญาไม่พ้นเกล้า เกิดเรื่องใหญ่แล้วเพคะ
เรื่องของเจ้าเคยมีเรื่องเล็กๆด้วยหรือนางสัง เรื่องของเจ้าที่มาทูลข้า ล้วนแต่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตทั้งนั้นไม่ใช่หรือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตลกหรือเรื่องโศกเรื่องเศร้า มาคราวนี้เรื่องอะไรดีล่ะ รักตลกโศกหรือเศร้า
เรื่องสงครามเพคะ
ข้าก็เพิ่งรู้ ว่าเจ้าก็รู้เรื่องสงครามกับเขาด้วยเหมือนกัน ไหนว่ามาสิ ใครจะทำสงครามกันที่ไหนนางสัง
ที่นี่เร็วๆนี้เพคะสมเด็จพระพันษา
ใครจะทำสงครามกับใครนางสัง
พระเจ้าอลองพญายกทัพหลวงมาตีกรุงศรีอยุธยาแล้วเพคะ
เจ้าเอาอะไรที่ไหนมาพูด
คุณศิลป์หลวงยกกระบัดเมืองตากเพิ่งนำความขึ้นกราบบังคมทูลองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อกี้นี้เองเพคะ พระองค์ทรงพระพิโรธเปล่งพระสุรเสียงคำรามราวกับราชสีห์ต่อหน้าต่อตาท่านเจ้าคุณพิชัย คุณศิลป์คุณทองด้วงคุณบุญนาคซึ่งต่างเฝ้าแหนกันอยู่ทุกคนต่างนิ่งเงียบก้มหน้ากันทั้งพระมหาปราสาทเลยเพคะ หม่อมฉันว่าทางที่ดีคืนนี้ถ้าองค์สมเด็จจะทรงพระกรุณาเสด็จไปเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์อาจจะมีพระราชฤทัยเย็นลงบ้าง กระมังเพคะ
แต่ว่าที่จริงแต่ที่เรียนนะ ตอนที่ผมรู้ว่าผมทำงาน ผม ผมไม่เป็น แต่ที่สุดแล้ว ไม่ใช่เรือที่ตอนที่มาแต่